เอาละหวัดดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม Imon Simon คนเดิมนะครับ วันนี้ก็เราก็มีผู้ช่วยของเราคือ ซีซีมูนซีมูนแล้วกัน เราจะเรียกเขาว่าซีมูนซีมูนมาทำอะไรในวันนี้ซีมูนจะมาทดสอบการลงบันได แต่จะลงบันไดด้วยอะไร เรามี เอ่อ เอ่อ นี่ คือตัวอย่าง คุณเห็นเหรียญนี่ไหม นั่นแหละ มันจะทดสอบความปลอดภัยว่า มันจะปลอดภัยแค่ไหน ถ้าเหรียญนี่น้อย ก็ปลอดภัยมาก ถ้าเหรียญนี่เยอะ มันก็แปลว่า วิธีการลงของคุณมันไม่ปลอดภัย โอเคนะ และสิ่งที่เราจะให้ซีมูนทดสอบในวันนี้ มีรถเข็น สเก็ตที่นอน เอ่อ ห่วงล้อ ยู เอฟ โอ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะ มันคือไดโนไมต์ มอเตอร์ไซค์ สุดท้ายคือ เอ่อ ไอพ่นนะเปล่าเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าจรวดก็ได้ นั่นแหละ เอาล่ะ ก่อนจะไปชมคลิปกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับ โอเค ไป
Two thousand years later.
เอาละ ตอนนี้เราก็อยู่กับ เอ่อ รถเข็น <laughs> รถเข็น <laughs> เอาละ ตอนนี้เราก็จะให้ซีมูนลงไปนะ มาดูว่ามันจะปลอดภัยแค่ไหน เอาละ ซีมูนพร้อมไหม
ฉันพร้อมแล้ว
ไป โอ้ รถเข็น ได้สิบห้าเหรียญ อืม อันต่อไปเลย ส่วนอันต่อไปก็คือสเก็ต มา สเก็ต มาดูกัน ซีมูนในพร้อมยัง
เอาเลย
<laughs> ผมไม่ได้ดัดเสียงนะ อันนั้นมันคือเสียงของซีมูน <laughs> โอเค ไปเลยซีมูน เอ้ย ทุย ซีมูน เอาละ ซีมูนลงไปแล้ว โอ้ สิบแปดเหรียญ เยอะกว่าเมื่อกี้อีก แต่ก็ยังมีอันอื่นอยู่ ไป อันต่อไปคือ <laughs> เตียงนอน <laughs> เราไม่รู้เอาเตียงนอนมาทำไมนะ แต่เราดูจากหน้าซีมูนแล้ว เขาน่าจะนอนแบบสบายอยู่ โอเค ซีมูนเขาน่าจะพร้อมแล้ว ไปเลย โอ้ สิบเจ็ดเหรียญ ก็ถือว่า เอ่อ น้อยกว่าเมื่อกี้ โอเค ไป ไปต่อ สิ่งต่อไป อันต่อไปคือวงล้อนะ เอ่อ <laughs> ดูจากท่าแล้ว Simon เขาน่าจะพร้อมแล้วล่ะ ไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปเลย โอ้ ว้าว <coughs> โอ้ อันนี้ก็น่าจะรอดนะ น่าจะปลอดภัยสุดแล้วแหละ เฮ้ย ยี่สิบสองเหรียญเหรอ โอ้ แสดงว่าอันตรายนะเนี่ย เด็กๆห้ามไปทำตามนะ โอเค ต่อไปก็ ยู เอฟ โอ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพา Simon ไปยังไงนะ โอเค นับหนึ่งสองสาม Simon ฉันลาก่อน เอ้ย พูดถูกปะเนี่ย ช่างเถอะ ไปกันเถอะ เป็นการลงบันไดที่แบบ อือหือ ข้ามขั้นมาหน่อย แต่ก็มาดูว่ามันจะปลอดภัยไหม โอ้ ยี่สิบหกนะ มันเยอะกว่าเมื่อกี้อีกนะ Simon อันต่อไปคือไดนาไมต์ ซึ่ง มันไม่เห็นนะ แต่ผมก็ขึ้นภาพไว้ อืม พร้อมยัง Simon ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลย โอ้ สามสิบเอ็ด อันต่อไปคือมอไซค์ มาดูว่ามอไซค์จะลงได้แบบดีขนาดไหน ไป โอ้ ไม่เหลือ <laughs> ล้ออยู่ตรงนั้นเลย ยี่สิบเอ็ด โอ้ ยังดีอยู่นะ แล้วก็อันสุดท้ายคือ เอ่อ เออ เขาเรียกว่า <laughs> ไอพ่นหรือจรวด แล้วแต่คนจะเรียกนะ ส่วนผมขอเรียกว่า เออ จรวดแล้วกัน Simon ในพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ลงเลย เออ โอ้โห โอ้ มันระเบิดด้วย ห้าสิบเอ็ด อื้อหือ เอาล่ะ จากการทดลองเมื่อกี้นะ เราเห็นว่าการขี่รถเข็น มันปลอดภัยกว่า เยอะเลย ส่วนอันตรายสุดคือการใช้ ไอพ่น นั่นแหละ อันตรายมาก นั่นแหละ ที่เราทำคลิปนี้มา เราก็ทำเพื่อความบันเทิงนะ ถ้าน้องๆดูๆคนไหนดูก็อย่าเอาไปทำตามนะ เพราะว่ามันคือการจำลองเหตุการณ์นะ น้องๆ นี่แหละ ถ้าคุณอยากปลอดภัยจากการลงบันได คุณต้องขี่รถเข็น <laughs> และถ้าคุณอยาก เอ่อ อยากไปโลกหน้าไวๆก็เราแนะนำคือ ไอพ่น <laughs> อย่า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 หาทำตามนะ โอเคนะทุกคน วันนี้ก็ ผมกับ Simon ก็ต้องลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ แอคสักหน่อย